สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีด้วยนะครับวันนี้มาเจอกันรวมคลิปนะครับ ถ้าคุณไม่เคยเห็นพลังของแม่ไม้มวยไทย วันนี้คุณจะได้เห็นครับ เพราะนี่คือการรวมคลิปน็อกแบบไม่ลุกครับน็อกแบบลืมบ้านเกิด ดึงลงมาจิ้มซ้ายลำตัวเตะขวาขึ้นบนจิ้มซ้ายลำตัวนี่ครับโอ้โหจังหวะ จิ้มซ้ายลำตัวนะครับหนักจริงๆนะของบัวขาวนะคุณผู้ชม เตะขวาจิ้มครับโอ้โห กระโดดลงมาจิ้มซ้ายลำตัวอีกทีโอ้โหนี่ครับมีแผลอยู่แล้วครับโอ้ยแข้งบัวขาวนะไม่ใช่หมอนยางพาราครับจะได้เรียกหาได้ตลอดครับคุณผู้ชมนี่ครับเขี่ยขาล่างลงไปนอนครับโอ้โห ดูฮะสูงใหญ่ก็ไม่กลัวบัวขาวบด โอ้ยเตะขวาดอกนี้ครับโอ้โหเต็มชายโครงครับนี่ โอ้ยจำช็อตนี้ได้ไหมครับยกมือบอกมีกันด้วยครับท่านผู้ชมมาดูเกมมันชกครับ โอ้ยเดี๋ยวนะเปิดหัวมาเตะเลยแหละครับบัวขาวโอ้ยล่อก้านคอลงไปนอนพับเพียบครับโอ้โหเตะเข้าขวาครับผู้ชมเตะเข้าซ้ายโอ้ย กระเด้งตามเข่าครับผู้ชมตัวงอหมดแล้วครับโอ้โหเครื่องในนี่ โอ้ยสะเทือนครับย้ายหมดแล้วครับตอนนี้เครื่องใน กูหุยนะครับไอจอมซาดิสนะครับแกลุกขึ้นมาท่านผู้ชมหรือไฮนานี่มีความมั่นใจมากนะครับนี่ครับโอ้ยจังหวะถีบครับท่านผู้ชมมี back kick ด้วยนะครับ back kick นี่ชอบถีบเข้ากระจับ
Namun sayang, Wang malah dibuat tak karuan juga oleh Buakaw dan ia hanya bertahan satu ronde saja.
บัวขาวนี่ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหบัวขาวเตือนแล้วนะครับ บอกให้ถีบสูงๆหน่อยครับพ่อ หนุ่มถีบสูงๆหน่อยนะครับไม่งั้นจะไม่เตือนนะครับนี่ครับจังหวะบวกหมัดขวาครับโอ้โหลงไปนอนโอ้โห อุ้ยลุกมาเตือนสติตัวเองครับมองหน้าพี่เลี้ยงครับเอาไงดีครับโอ้โห จังหวะเตะครับอุ้ยดูครับบัวขาวเตะไม่เลี้ยงนะครับดูฮะโอ้โหออกอาวุธแต่ละดอกนี่ไปยังเข้าไปโอ้โห กึ่ง จมูกกึ่งแก้มท่านผู้ชมโอ้โหเต็มปากเต็มจมูกครับดูฮะ อุ้ยแกลุกขึ้นมานี่ตั้งดึงสติตัวเองครับบวกหมัดขวาบัวขาว จิ้มเข่าซ้ายโอ้โหจังหวะนี้ครับอุ้ยหนีครับเตะขวาขึ้นบนนะโอ้ยยกมือครับไม่เอาแล้วครับจะกลับบ้านครับโอ้โหไม่เอาครับไม่ต่อยครับไม่สู้ครับโอ้โหมาอุ้ยกระโดดต่อยครับมาเตะขวาเตะซ้ายครับโทษทีมาบัวขาวคืนแค่เดินแข้งขวานะครับอุ้ยจังหวะบวกหมัดอุ้ยยังไงครับอุ้ยโดนครับท่านผู้ชมมาจังหวะการเปิดนะครับนี่ครับไปยังซ้ายล่วงไปเลยครับ ลงไปนั่งพับเพียบอีกหนึ่งเจ้าครับโอ้โหลุกไหวไหมครับฮาริ ไหวไหมครับตั้งสติครับไม่ไหวครับกรรมการดูแล้วไม่ไหวครับตาลอย ฮะโอ้แกไป
Tak lama setelah pelatih masih memintanya untuk melanjutkan laga.
พยายามลุกขึ้นมานะครับแต่ ตูดยัง ไม่ถึงพื้นเวทีนะครับแมม โอ้โห ถ้าจะล่วงแบบนี้ล่วงไปให้ล้มไปเลยครับอย่าล่วงกึ่งๆกลางๆครับอู้จังหวะนี้ครับอุ้ยไปโดนอัปคัด ซ้ายของบัวขาวนี่ครับไปยังเข้าไปโอ้โหหน้าลอยครับท่าน
Dan boom, pukulan Buakaw membuatnya tak sadarkan diri.
ผู้ชม ไปเลยครับโอ้โหส ติไม่อยู่ครับท่าน
Beruntung tim medis masih membantu.
ผู้ชม นี่ขาต้องวนออกครับท่านผู้ชม ต้องวนออกค้างต่อยขวาตรงครับอุ้ยสับศอกขวาท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยเจ้าตัวลงไปนอนยิ้มครับยังไงฮะนี่ขาต่อยขวาหนึ่งทีโอ้โหนี่ฮะอัปคัดซ้ายครับ ถล่มครับสับศอกขวาโอ้โหนี่จังหวะถล่ม นาทีทองของบัวขาวนะไม่ปล่อยให้คู่ต่อสู้ได้ตั้งหลักครับดูฮะโอ้โหดูกรรมการดูไม่ไหวครับคุณไม่เน้นปริมาณว่าอย่างนั้นฮะต่อยขวาดูครับเอ้าโดนอะไรครับยังมองไม่เห็นครับทำไมลงไปนอนครับโอ้ยเดี๋ยวนะฮะ
Buakaw masih membuktikan kebrutalannya.
โดนอะไรครับ